เจ้าของก็ถ่ายทั้งนอนทั้ง
อ้าว สวัสดีครับ
ลง YouTube
เอาจะพามาเบิ่งเด็กน้อยเข้าห้องน้ำครับ นี่เด็กน้อยเข้าห้องน้ำญาติกันอยู่
เขาแล้วเพิ่นไปแต่กินข้าวพุ่นตัว
กินข้าวแล้วก็จะมาเข้าห้องน้ำครับ ตัวนี้ ตัวนี้เข้าไปแล้ว อืม เอาละเข้าห้องน้ำเร็ว เข้าห้องน้ำเร็ว เอาเข้าเข้า หรือว่าเข้าแล้ววะ โอ้ผมเข้าแล้ว เข้าก้อนหมู่แล้วครับ เอาเนี่ยตัวนี้เข้าเอาเข้าห้องน้ำเร็ว เอาเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก่อน อืม ตัวนั้นก็เข้าแล้วก็ออกแล้ว พากันเข้ามาแล้ว เหลือแต่แม่ครับวันนี้แม่สิเข้า แม่เขาสิเข้าบัดนี้ โอ้ ขวดจนไส้แตกพุ่น พุ่น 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 ขวดยังกระดากกระเดือพุ่นน่ะ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ มันไส้แตก พุ่น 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 ขวดหาหยังเนาะบาดนี้ เอา บ่พอใจอีก เอาไหม เอาไหมว่าท่านหอดขี้ดิน เอาไหม เอาเบะ มันกะบะหน่อยโพด มันหยาดกะบะเด็กหน่อย <coughs> กล้องเอ้ย มันหยาดเด็กหน่อยขี้ ผลเด็กหน่อยกินอิ่มแล้วก็ซื่นหมอกกอก เอาถมมานี่ ถมถม ถมดีๆ มันสิเหม็น อันนี้จะเป็นไส้ ไส้ดับกลิ่นครับ เอามาให้มันฉี่ แต่ว่าเบิ่งเห็ดครับพู้น พู้นมึง พู้นมึงเพิ่นเคลียร์ แต่ละตัว เคลียร์คักอีหลีหรอ อันนี้สนใจอะไร สนใจหยังน้อ อีหล่ะ แง่ อีหล่ะอยากเห็นกล้องบ่ อยากเข้ากล้องบ่อีหล่ะ นี่นี่ อะไรน้อ ม่วนบ่ หือ เฮ้ย พูด กินข้าวอิ่มแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นั่นนั่นนั่น โดดเข้าไปพูดแล้ว <coughs> มันก็เล่นกระดาษอยู่บัดนี้ โหด นี่ หาเล่นคนเดียวก็เป็นบัดนี้ เตะเตะเตะไป อะไรน้อง อีละ นี่ อิหยังวะดิ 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 อะไรเนี่ย อันนั้นบ่อยู่ซื่อๆนั่น นี่บ่อยู่ซื่อๆอันนี้อันนี้อันนี้สนใจ สนใจมือ สนใจมือ อะไรดีดีดี อ่าตอนนั้นอยู่นู่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเรียนญี่ปุ่นแล้ว มืดบ่มืดบ่ ก็ไปเล่นอยู่ในแท้เอามาแม่ นี่อีกตัวหนึ่งจอบอยู่บ่นี่ จอบอยู่ เขาจอบเขาจอบ <laughs> บ่เคยเห็นไฟ <laughs> อ่ะไฟส่องว่ะ เอาปิดให้เอา ถ้าเหลี่ยมไป นี่ เอามันบ่เห็นเนาะ มาจ้องผ้า หุ่น ตัวหนึ่งแอบอยู่ในหุ่น กินแล้วก็ฉี่ ฉี่แล้วก็เล่นแล้วบัดนี้ เล่นม่วน ก็ประมาณนี้แล้วเด็กน้อย จะให้แม่เพิ่นมาปัดกวาดครับบัดนี้ พูน มันหน่อยๆใส่ออกมา พูด อีละ อีละ อีหลาซื้อดังดำบ่ อันน้องดังดำ อันนั้นทั้งดำแห้ง ดังดำปี้ปี้ยุ่น เฮ้ยอยากเรียนน้ำอยากเรียนน้ำเด้อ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  อะเด้อเด้อเด้อ เอ้ยแงแง้วหยัง ลูกก็อยู่นี่ล่ะ เอื้อนหาลูกให้หยัง นี่ลูกนอนแล้วนั่น เขาบ้อนแล้วนะเขาบ้อนแล้วสสองตัวนี้ยังเหรียญอยู่ ตัวหนึ่งเหรียญญี่ปุ่นอยู่บาทนี่ เนี่ย มันตื่นแล้วไปเรียนน้ำกันมานี่เห็นสนใจ สนใจอยากเรียนน้ำกัน พวน อะโดดตีลังกาเบิ่งเด้อ ต่อสู้กันแล้ว เรียนปานเด็กน้อย อันนี้หลังหลังขาว ได้พอแต่ว่าตัวได้แม่นี่ แม่นี่ อายุโดดเลยนะครับตัวนี้ มันโดดแล้วตัวนี้ เฒ่าเรายังมีลูกอยู่ ตัวนั้นมันสีวิเชียรมาศบ่รู้ว่าสิตั้งชื่อว่าจั่งใดดี เอาเหงานอนแล้วตัวนั้น เหงานอนแล้ว ผมรู้สึกง่วงนอนครับ นี่นี่ นั่งสองขา กัดขาเมีย นั่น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  เล่นหยอกกัน อ้าวขอจบคลิป แค่นี้นะครับ ขอรับชมรับติดตามกันต่อไปครับผม สวัสดีครับ